ยืนตรงอยู่พี่ ยืนตรงอยู่นี่ก็ได้อะมาบ่ทันแถว ยืนตรง <laughs> มาบ่ทันแถว มาฮอดพอดีเพิ่นกำลังเคารพธงชาติเนาะพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันเข้าแถวซ้ำ <laughs> มันยืนอยู่นี่ <laughs> เลิกแถวแล้ว ไป ไปบัดนี้ไปสบายดีเราซื้อบ่ลูก นี่พี่น้องแม่น้องอนนท์ก็มีสบู่มาใหม่เนาะ เป็นสบู่หน้าใสพี่น้องหน้าใสไร้สิวเนาะ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามา ซื้อได้เด้อพี่น้องอุดหนุนกันได้เนาะ เอาใส่ทางหน้า นี่เด้ ก้อนละ30,000 กีบพี่น้องเลยเนาะ สู้ได้ทั้งเบิดโตเลยทั้งหน้าทั้งกระตนกระโตเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นสิวเป็นหยังก็เซาเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ก็ดีอยู่ได้หอมพี่น้องเอ้ยมันสิเนื้อมันอาจจะเป็นแบบนี้ เบิ่งแม่น้องอนนท์จะแกะให้เบิ่ง เนื้อมันเป็น สีส้มเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเนื้อเป็นสีส้ม มันเป็นสบู่หน้าใสแล้วแบบว่าผิวพรรณสดใสว่าซั่นซะพี่น้องมันบ่ตัดกับตนโตเราใช้แล้วใสสะอาดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีสิวหน้าใสไร้สิวว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อุดหนุนซอยได้เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่แบบว่า อยากลองเอาไปใช้ลองเบิ่งกะ อ้าวพี่น้องเอ้ยทักมาได้เนาะก้อนละ30,000 กีบเนาะพี่น้องเอ้ย30,000 กีบเอง อึบอึบ เอาป่าลุงเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้กะ ตอนเช้าๆแดดกำลังส่องเนาะป่าลุงเอ้ยเนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อป่าลุงเอ้ย โดยผู้นี้ลูกเกิบเจ้าอยู่ฟังบุ ไปเอาเกิบไป มื้อนี้ก็เป็นมื้อเปิดเทอมพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่เสื้อขาวปกติไปเฮียน ปกติพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เก่านะเฮียนพิเศษหมู่ยังบ่ทันได้เปิดเทอม ใส่เสื้อธรรมดามื้อนี้ใส่เสื้อขาวไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ซื้อใหม่เลยใส่แต่ชุดเก่าปีกายนี่ก็ยังใส่ได้อยู่ก็เลย <laughs> บ่ได้พาไปซื้อ สบายดีนะลูก บ่อันนั่นปานใดบ่จ่อยปานใดใส่สบายดีแน่ ไปสบาย น่ะพ่อก็สิออกไปพร้อมกันเลยบ่ ช่องสิอยากไปนำพ่อแท้ ออกไปพร้อมกันก็ได้นั่นคือเก่าแม่ไปส่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ปกตินี่เพิ่นเปิดเทอมนี่เบิ่งลูกยับไปอีกแหน่ เพิ่นเปิดเทอมนี่คึกคืนนะว่าแต่เก่าอันนี้มันคือเสาสอยแท้ ไหน ไหน เอ้ไปป้าดูเนาะไป พุ่นละบ้านนี้พบพ้อกันอยู่โรงเรียนทางก็ยากยากพุ่นนะ พ่อก็สิออกไปพร้อมกันเลยหากแต่ว่าเพิ่นบ่ออกนำพี่น้องเอ้ย ตัดภาพใหม่บัดนี้มาฮอดโรงเรียนแล้วไป อานนท์สิไปเข้าแถวบ่ลูกมายืนก่อนมายืนตรงอยู่พี่ เออยืนตรงอยู่นี่ก็ได้อะมาบ่ทันแถว ยืนตรง <laughs> มาบ่ทันแถว ยืนตรงลูกนะยืนตรง มาฮอดพอดีเพิ่นกำลังเคารพธงชาติเนาะพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันเข้าแถวซ้ำ <laughs> มันยืนอยู่นี่ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะลองได้ไหม <laughs> ลองเพลงได้ไหม เย้ เออเลิกแถวแล้ว ไป ไปบัดนี้ไปสบายดีเราซื้อบ่ลูก ใช้ห้องนนท์เด้ลูก นนห้องนนท์อยู่ใช้บัดนี้ลูกล่ะ เออ <laughs> แม่ลืมตะกร้าลูก ใช้เราซื้อได้ลูก ไปถามเบิ่งเราซื้อไทย อานนท์อยู่ห้องใดลูก
6 ปีเลย
โดย 6 ปีแล้ว
นนนน
มาพี่ลูก มานำเราซื้อ <laughs> มาใหม่ว่ามาใหม่ <laughs> นนท์มาเฮียนอยู่พี้บ่บาดนี่ โดย โดย อยู่ห้องใหม่แล้ว น้องเบลก็มา โดย มื้อแรก เมือก่อนเด้อแม่ เมือก่อนเด้อ ตั้งใจเด้อ
10,000 เด้อ เงินหั่นเด้อ
<laughs> เขิน เขิน มาเห็นกัน <laughs> บ่ได้เห็นกันโดน <laughs> 3 เดือน เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เราซื้อเพิ่นก็กำลังวุ่นๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิจ่ายค่าเทอม เพิ่นว่าไว้ตอนแลงก็ได้ เพราะว่าเด็กเล็กมาเข้าโรงเรียนใหม่แล้วเพิ่นไห้นำก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ ยั่วกันก็มี <laughs> ครูก็กำลังวุ่นๆ พี่น้องเอ้ย เด้อ พุ้นละ มาแลงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จังสิจ่ายค่าเทอมเพิ่น ไป บัดนี้พี่น้องเฮาเมือเนาะ เบิ่ง เอา ปาดุงเอ้ยเนาะ ตัดภาพมา มาฮอดเฮือนแล้ว ปาดุงเอ้ย เอาเครื่องออกตากก่อนเนาะ พอดีกลับมาแต่ส่งอานนท์น้อย ปาดุงเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้วก็เอาเครื่องออกตากอีกก่อน เพราะว่ามันบ่แห้งเนาะ ซักแต่วานนี่หากบ่แห้ง ปาดุงเอ้ย อานนท์น้อยเพิ่นก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะ ไปก็แบบอารมณ์บ่จ่อยปานใดมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าหยุดโดนโพดหั้นนะ หยุด 10 กว่ามื้อ ปาดุง ก็เลยแบบบ่อยากไปจังซี้นะ ขี้คร้าน <laughs> ก็เลยหน้าบูดมื้อเช้านี่เนาะ ปาดุงเอ้ย บ่อยากไป หน้าบูดหน้าบึ้งมื้อเช้านี่ ไปแวะเอายาสูบมาตื่มอีกเนาะพี่น้องเอ้ย สองตุ๊ด ป้าโต เสียงรถเพิ่น อึบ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  อยู่ลึกลับโพด ขึ้นมาจักสองแตะ เคลื่อนไหว เคลื่อนไหว กระทับกระเทียโดเทียพอแฮงแน่เนาะ ปาดุง อึบอึบอึบ จับง่ายเนาะ จับง่าย ตัวใหญ่เบิ่มๆ เลย นี่พี่น้อง พี่น้อง อันนู้นก็มีสบู่มาใหม่เนาะ เป็น เป็นสบู่หน้าใสพี่น้องเอ้ยหน้าใสไร้สิวเนาะ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามา ซื้อได้เด้อพี่น้องเอ้ยอุดหนุนกันได้เนาะ บ่แซนเพิ่นสั่งมาใช้แล้วก็เอามาต่างเอามาขายเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นใช้ลองเบิ่งแล้วแพ็คหนึ่งเนาะทางเอื้อยเพิ่นได้ ฝากมาให้ใช้ฟรีแพ็คหนึ่ง พอใช้แล้วก็ติดใจบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็เลยสั่งอันมาขายนำแหน่แล้วก็มาใช้นำแหน่เนาะ เป็นสบู่อันนั้นพี่น้องเป็นสบู่แบบว่า คอลลาเจนเนาะเป็นสบู่คอลลาเจนแบบ สู้ได้ทั่วโตเลยเนาะพี่น้องเอ้ยสู้ได้ทั่วโตเลย นี่พี่น้องเอ้ยแพ็คหนึ่ง สองแพ็คเนาะเอามา พอแซนเอามาสามแพ็คพี่น้องเอ้ย ซื้อมาสามแพ็คมาขาย เอาใส่ทางหน้า นี่เด้ ก้อนละ30,000 กีบพี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ได้ทั้งเบิดโตเลยทั้งหน้าทั้งกระตนกระโตเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นสิวเป็นหยังก็เซาเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ก็ดีอยู่ได้หอมพี่น้องเอ้ยมันสิเนื้อมันอาจจะเป็นแบบนี้ เบิ่งพี่น้องนนจะแกะให้เบิ่ง เนื้อมันเป็น สีส้มเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเนื้อเป็นสีส้ม ทาซาโน ทาซาโนว่าชื่อเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ทาซาโน หอมได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องอนุนก็ได้ใช้เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยได้ใช้แล้วก็โอเคอยู่ ก็เป็นแบบว่าเป็นผิวเราธรรมดานะเพียงแต่ว่ามันใสมันสะอาดเนาะมันบ่เป็นสิวนะพี่น้องเอ้ยมัน จั่งสิว่าแนวใดล่ะ แบบว่ามันถามว่าขาวบ่มันก็บ่ได้ขาวแต่ว่ามันหน้าใสนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นสบู่หน้าใสแล้วแบบว่าผิวพรรณสดใสว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยมันบ่ตัดกับตนโตเราใช้แล้วใสสะอาดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีสิวหน้าใสไร้สิวว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อุดหนุนซอยได้เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่แบบว่า อยากลองเอาไปใช้ลองเบิ่งก็ อ้าวพี่น้องเอ้ยทักมาได้เนาะก้อนละ30,000 กีบเนาะพี่น้องเอ้ย30,000 กีบเอง ลองเอาไปใช้ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้องนนก็มาจัดเรียงใส่ร้านนี่แหละบางเทื่อยามว่าลูกค้าเพิ่นอยากมา เพิ่นมาเห็นก็ยามว่าเพิ่นอยากซื้อเอาไปใช้นะพี่น้องมันเป็นสบู่สุได้เบิดโตเลยเนาะ สบู่ลางคนอยากซื้อไป สุแต่หน้าก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สุแต่หน้าก็ได้ยามว่าตนโตยามว่าประหยัดยันเบิดไวหั้นนะสุเฮาล้างแต่หน้าก็ได้พี่น้อง เนาะ เขียนราคาไว้ 30,000 พี่น้องเนาะ เอ้า ป้าดุงเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ป้าดุงเอ้ย ไปส่งอานนท์น้อยเข้าโรงเรียน แล้วก็กลับมาฮ้าน มาจัดของ เอายา ซื้อยามาตื่มพี่น้องเนาะ ยาสูบมาตื่มสองตุ๊ด กับอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาแจ้ง FC นี่มีสบู่มาใหม่ มาขายอยู่ในฮ้าน เป็นแบรนด์อยู่ลาวเฮาเองเนาะ ป้าดุงเอ้ย แม่น้องอานนท์ลองใช้เบิ่งได้ มันก็โอเคอยู่หั้นนะ โอเคอยู่ ของเอื้อยเพิ่นดีอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเคยอันเอาฝากมาให้ใช้แล้วเนาะ เทื่อหนึ่งให้ใช้ฟรีแพ็คหนึ่ง ลองใช้เบิ่งแล้วพี่น้อง มันก็โอเคอยู่หั้นนะ มันก็ตอบโจทย์อยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวแสนน่ะสิวจนเซาเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาวเป็นสิวแบบตุ่มน้อยๆ อยู่ข้างๆ นี่นะ ปกติลาวก็ใช้อิหยังก็แพ้ง่ายอยู่นะพี่น้องเอ้ย สิวจนเซาเลย แม่น้องนุ่นเอาลองเอามาขายลองเบิ่ง ถ้าว่าได้ขายก็จั่งสิสั่งเพิ่มมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ กะผลิตภัณฑ์เพิ่นก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้เคยขายนะพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าเอามาเนาะ ลองขายสบู่เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าได้ขายดีจั่งใดก็เดี๋ยวจะเอามาเพิ่มอีกเนาะป้าดุงเอ้ย <laughs> เอาซะป้าดุงเอ้ยเนาะ คลิปนี้แม่น้องนุ่นก็สิได้ร่ำลาไปเด้อ พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอตัวจัดเครื่องก่อนเนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ย โดย